สวัสดีชาว Destiny สอง ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Xenostz อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับทุกคนนะครับทำ challenge นะฮะ Raid นะครับ DSC นะครับใน encounter แรกนะครับที่ชื่อว่า Red Rover เนาะอ่าอ่า challenge นี้เนี่ยทำได้ไม่ยากนะครับอ่าแต่ก่อนทำเนี่ยเดี๋ยวผมขอเก็บ Raid Banner ก่อนนะครับใครเขาไปปักขึ้นข้างบนก็ไม่รู้นะไม่สงสาร hunter เลย ถึงจะต้องต่อนะฮะเอาตัวอันนี้มาต่อนะ <laughs> เพื่อกระโดดขึ้นไปเก็บนะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ รังแก hunter นะฮะไม่ดีอ่าผมอธิบายคร่าวๆคือ raid นี้เนี่ยห้องแรกเนี่ยจะเป็นการยิงฟิลเนาะอ่าถ้าใครเล่นเป็นแล้วนะครับอ่าถ้าใครเล่นยังเล่นไม่เป็นเนี่ยขออภัยด้วยนะผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนลง raid นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายของ challenge อย่างเดียวเลยนะครับในคลิปนี้นะก็คือเราจะยิงฟิลเนาะอ่าให้แตกให้หมดเพื่อผ่านใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยอันนั้นอ่ะมันจะเป็นการเล่นปกติเนาะมันจะได้แค่กล่องเดียวนะครับอ่าการทำ challenge น่ะก็คือการแบ่งเป็นสามทีมนะครับห้องนี้นะครับอ่าก็ทีมละสองคนเนาะแล้วก็แบ่งไปอ่าอยู่ห้องละคนเอ้ยห้องละทีมละทีมละคนต่อห้องเออนะฮะโดยเราจะให้ทีมที่ทีมที่สามเนี่ยเป็นคนหนึ่งคนทีมของที่อยู่ทีมที่สามนะครับเป็นคนเก็บสแกนเนอร์นะครับอ่าเพื่อคอยดูนะครับแป้นนะครับว่าตัวยิงจะยิงแป้นไหนนะครับและอีกคนนึงเนี่ยให้รอ standby ในการเปลี่ยนห้องเนาะอ่าและทีนี้เนี่ยทีมที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงนะครับเวลาเล่นทีมที่หนึ่งทีมที่สองทีมสามเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับโดยนี้เนี่ยผมอ่ะเป็นคนเล่นนะครับที่ดูอยู่นี้ก็คือผมเป็นคนเล่นทีมที่สามนะอ่าผมให้ดูทีมที่สามแล้วเมื่อกี้คือยิงแตกไปสองอันเนาะอ่าฟิลแตกสองอันนะครับแต่ละรอบเนี่ยให้เรายิงฟิลแตกแค่รอบละสองอันนะอ่าทำ damage แค่สองฟิลให้แตกนะครับเพราะว่า challenge เนี่ยเราจะต้องลงไปยิงแผ่นป้ายนะครับทุกคนนะครับเราต้องลงลงไปยิงแผ่น panel ข้างล่างนะครับคนละสอง panel เนาะซึ่งก็คือผมเนี่ยเล่นเป็นโอเปอเรเตอร์คนแรกที่อยู่ฝั่งห้อง dark เนาะอ่าให้ผมเก็บโอเปอเรเตอร์เนี่ยเราให้รอนะครับอย่าเพิ่งรีบลงไปไม่ต้องรีบลงไปนะครับให้รอสแกนเนอร์เนี่ยให้เขาดูของฝั่ง dark ให้เสร็จก่อนนะครับอ่าเสร็จแล้วพอดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาเขาก็จะเปลี่ยนห้องนะครับไปพร้อมกับเราเลยเราเปิดประตูให้เขาไปอีกห้องหนึ่งนะครับไปห้อง light ครับอ่าพอเขาไปแล้วเนี่ยให้เรารอครับคนจากห้อง light เนี่ยเปลี่ยนมาห้อง dark นะครับเพื่อให้มาช่วยเคลียร์อีกคนให้ช่วยอีกคนเคลียร์นะครับเคลียร์มอนนะครับที่ยังอยู่ข้างในนะไม่งั้นเราจะเคลียร์ไม่ไหวเนาะอ่าพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ค่อยลงไปข้างล่างนะครับพอลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราก็ยิงนะครับของฝั่ง dark นะคนแรกอันนี้ผมเป็นคนแรกใช่ไหมผมก็ยิงของฝั่ง dark อ่าแค่สองแป้นนะครับสอง panel ของฝั่ง dark พอนะครับก็คืออันนี้เราเปลี่ยนคนจากข้างล่างด้วยจากรอบที่แล้วนะเราขึ้นมานะเข้าไปแล้วอย่าลืมไปยิงนะครับอันนี้เนี่ยผมพวกผมเนี่ยใช้การพิมพ์นะครับเตือนนะครับว่าเผื่อลืมนะครับว่าต้องต้องยิงแป้นไหนเนาะพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยให้เราก็ยัด buff ขึ้นไปนะครับแล้วให้อีกคนนึงที่เป็นคู่กับเราเนี่ยเขาเก็บ buff แล้วก็ลงมาเปลี่ยนเรานะพอเก็บ buff เขาก็จะลงมาเปลี่ยนเราใช่ไหมจากนั้นเราก็ขึ้นไปเคลียร์มอนนะครับก็เล่นปกติเลยเคลียร์มอนเคลียร์อะไรนะครับฝั่งไหนคนน้อยก็ไปฝั่งนั้นนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เนี่ยครับมาเปลี่ยนนะฮะ ดูนะครับฝั่งไหนคนน้อยนะวันนี้ฝั่งนี้สองคนนี่มีคนเดียวนะผมก็เลยไปฝั่ง right เนาะฝั่ง right มีคนเดียวนะ หน้าทิ่มประตูนะครับนะแล้วประตูก็จะเปิด อ่า จากนั้นเนี่ยให้รอนะครับ คนที่ลงผึ้งลงไปเนี่ยยิง panel ให้ครบอีกสองอันเนาะของฝั่ง light นะครับพอยิงครบแล้วเนี่ยมันก็จะเข้า phase damage เนาะอ่าพอ phase damage เนี่ยของผมมันเหลือสองฟิวสุดท้ายแล้วอ่าก็ให้ยิงให้หมดเลยนะครับก็จะเป็นอัน จบ encounter นี้เนาะ นี้ก็คือเริ่มเริ่ม phase ยิงนะผมเก็บโอเปอเรเตอร์มานะครับสำหรับ รอบสุดท้ายเนี่ย โอเปอเรเตอร์เนี่ยใครจะเก็บก็ได้นะแต่สำหรับรอบแรกเนี่ย รอบแรกพอพอมาทำ damage เสร็จเนี่ยให้ให้คนที่อยู่รอบที่สองเนี่ยเก็บโอเปอเรเตอร์นะครับคนที่อยู่ห้อง ห้อง dark ของอ่าทีมที่สองเนี่ยเป็นคนเก็บโอเปอเรเตอร์นะเพื่อที่จะได้แบบรอสแกนเนอร์แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อนะ loop ที่ผมทำนะครับอ่าเนี่ยจบแล้วก็จะได้สองกล่องนะครับทั้งสองกล่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอ่า pinnacle นะทั้งสองกล่องเลยนะครับอ่า ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เนี่ยได้พันหกสิบทั้งคู่นะครับ pinnacle เนาะ อ่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับห้องนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่าถ้าใครมีอะไรสงสัยจะถามนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมตอบอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Challenge Raid นะครับของของ Encounter นี้นะครับ Encounter ที่สองนะครับในอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ